นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเอาสิบไปที่หลักสิบบนสามตัวนะครับเนาะในหลักสิบบนสามตัวนะครับเฮากับหลักหลักหน่วยสามตัวลงไปแล้วเนาะนะครับอาจจะเป็นหลักสิบบนสามตัวนะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับก็เป็นเลขนะครับระยะหวังผลนะครับสามตัวนะครับในหลักสิบเนาะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมกับเพื่อนนะครับเนาะสำหรับรายชื่อของเพื่อนนะครับที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับเนาะก็คือร่วมสร้างพระประธานองค์ใหญ่นะครับผมก็รายชื่อล่าสุดนะครับเนาะ นะครับสำหรับรายชื่อล่าสุดนะครับผมเอาสิไปที่ล่าสุดเลยเนาะนะครับในรายชื่อล่าสุดนะครับเนาะสำหรับใน นะครับในตอนนี้เนาะนะครับรายชื่อของเพื่อนนะครับล่าสุดนี้นะครับผมก็มีมาเพิ่มเติมนะครับ สองท่านนะครับเนาะก็คือคุณแม่จรัสศรี บุญประคองนะครับ สองพัน นะครับแล้วก็คุณสศิธรใจทน สองพัน นะครับ นะครับแล้วก็คุณพิรมนี่ก็ยังชื่อยังไม่เต็มนะครับคุณพิรมนางสาวพิรมรันหรือเปล่านะครับเนาะ สามร้อยนะครับ แล้วก็คุณแม่จรัสศรีบุญประคองนะครับ สองพัน แล้วก็คุณสศิธรใจทนนะครับนี่มาเพิ่มเติมเนาะนะครับ รวมนะครับยอดในตอนนี้นะครับเนาะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับในยอดในตอนนี้นะครับเอานะครับเพื่อนๆก็นะครับมาในตลอดนะครับเนาะเรื่อยๆเลยนะครับเนาะตอนนี้กำลังเริ่มทำการก่อสร้างนะครับก็ก็คือเฮาสิเฮ็ดฐานนะครับเนาะตอนนี้กำลังวางเหล็ก footing นะครับเพื่อที่จะลงหลุมนะครับแล้วก็อีกบ่กี่มื้อมื้อสองมื้อนี่ก็สิได้เทแล้วนะครับเทหลุม footing แล้วก็เทคานนะครับแล้วก็ยกพื้นนะครับเนาะนะครับผมในฐานพระองค์ประธานพระประธานองค์ใหญ่นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับการดำเนินการก่อสร้างเดี๋ยวเฮาก็สิมีภาพมาให้เบิ่งด้วยนะครับในคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ถ่ายภาพมานะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่หลักสิบบนสามตัวนะครับ ในเลขชุดนี้เดินมาอ่าหกหมวดนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมเพื่อนๆนะครับเนาะการประมวลผลนะครับใช้หลักแสนหลักพัน แล้วก็สิบล่างหน่วยล่างนะครับได้เท่าไหร่นะครับบวกหนึ่งบวกสอง เลขชุดนี้จะได้เป็นหลักสิบสามตัวนะครับ อ่าประมวลผลไปเลยนะครับเนาะหลักแสนคือเลขสามหลักพันคือเลขห้าสามบวกห้าเป็นแปดแปดบวกแปดเป็นหก หกบวกเจ็ด ก็ได้สามนะได้สามเลยสาม นะครับสามไปอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่ไปอีกสองเป็นหก นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสิบบนสามตัวนะครับเลขออกไปที่หนึ่งสี่ห้านะครับหนึ่งสี่ห้า นะครับ ก็มาที่เลขสี่นะครับ ในหลักสิบ นะครับเอาต่อมานะครับสี่บวกห้าเอาสี่บวกแปดเป็นสอง สี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกสาม เป็นห้า นะครับ ห้าบวกเจ็ดก็เป็นสองได้สองนะครับ สองไปอีกหนึ่งเป็นสาม สามไปอีกสองก็จะเป็นห้านะครับ สามตัวแบบนี้เนาะนะครับเรียกออกไปที่สองห้าสองสอง ห้าสอง ก็ไปที่หลักสิบก็คือเลขห้านะครับ นะครับ ในงวดต่อมานะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้าได้เก้าเนาะ เก้าไปอีกหนึ่งก็เป็นศูนย์ ศูนย์ไปอีกสองได้สอง นะครับ เก้าศูนย์สองนะครับเรียกว่าแปดเก้าแปดเนาะแปด เก้าแปด นะครับ ก็จะมาที่เลขเก้านะ ในหลักสิบบนนะครับ ต่อมานะครับ เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ บวกห้าได้ห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดได้เจ็ดนะ เจ็ดไปอีกหนึ่งเป็นแปด แปดไปอีกสองก็เป็นศูนย์ ได้เจ็ดแปดศูนย์เนาะนะครับ แล้วเลขออกไปที่เจ็ด ศูนย์หก นะครับ มาที่เลขศูนย์นะครับ ในหลักสิบนะครับ สำหรับในวันนี้นะสำหรับในวันนี้นะครับ หลักแสนเลขเจ็ดหลักพันเลขหลักแสนเลขแปดหลักพันเลขเจ็ดแปดบวกเจ็ดเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหกเป็นสองได้สองนะครับ สอง สองไปอีกหนึ่งเป็นสามสามไปอีกสองเป็นห้า สองสามห้านะครับวันนี้ ในหลักสิบบน สองสามห้า นะครับเพราะนั้นนะครับเนาะ ในหลักสิบบน นะครับในหลักสิบบนของเรานี่นะครับ ตัวสูตรหลักของเรานะครับ ตัวนี้ชนกันมานี่นะครับ ตัวนี้ก็ชนนะครับ สองกับแปด ตัวนี้ชนสองกับแปดสองสูตรนี้ชนสอง แล้วก็แปด ตัวนี้ก็จะมาชนสองแล้วก็ชนแปด มันจะมีหกเจ็ดหกเจ็ดสองนะครับตัวเด่นเรามาร์กไว้เนาะหกเจ็ดสองหนึ่งสามห้า นะครับ แล้วก็สูตรสองตัวนะครับ หลักสิบสองตัวได้สองกับสาม ตัวนี้ก็ได้สองสามห้า สองสามห้านะครับสอง สาม ห้านะครับได้สามตัว นะครับ สอง สามแล้วก็ห้า นี่ก็คือหลักสิบนะครับ เพราะว่าตัวนี้สองก็ชนนะครับชนทุกสูตรเลย สามก็ชนทุกสูตรนะครับสาม สามก็ชนนะครับมีสามมีสาม แต่ตัวที่ชนทุกสูตรก็คือเลขสองนะครับ เด่นสองรองสามรองห้านะครับ ห้าเนี่ยมาชนตัวนี้นะครับห้ามาชนเลขเด่นนะครับตัวนี้ นะครับชนเลขเด่นเลขห้านะครับเลขสามชนเลขเด่นด้วย ตัวนี้ก็ชนเลขเด่นนะครับ ชนหลักหน่วยตัวนี้ก็ชน นะครับแล้วก็มาชนตรงนี้ด้วยนะครับเลขสามแต่ตัวที่ชนทุกสูตรก็คือเลขสอง สองนะครับ สองรองสามรองห้านะครับ ในหลักสิบนะครับ สามตัวนะครับ มันจะมีเลขสองอยู่ทุกสูตรเลย นะครับเนาะ สำหรับหลักสิบนะครับจะมีเลขสองตัวนี้แล้วก็มีเลขสองตัวนี้แล้วก็มีเลขสองอยู่ในสูตรที่ชนมาด้วยนะครับแล้วก็มีเลขสอง นะครับ แล้วก็มีเลขสองอยู่ในตรงนี้นะครับแล้วก็มีเลขสอง เพราะฉะนั้นเลขสองนะครับ สองเด่นเลยนะครับในหลักสิบ สองนะครับ สองเด่นในหลักสิบนะครับตัวรองก็จะเป็นสามกับห้านะครับ นะครับ เด่นเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ชนสองนะครับ ทุกสูตรเลย ในเลขสองนะครับชนตัวนี้ แล้วก็ชนตัวนี้แล้วก็มาชนตัวนี้ นะครับแล้วก็มาชนในสูตรตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มาชนสูตรสามตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขสองนี้มีอยู่ทุกสูตรเลย นะครับมีสอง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 แล้วก็มีสองมีสองนะครับสองเด่นนะครับรองสาม รองห้า ก็จะได้สามตัวเด่นนะครับสองสามห้า ในหลักสิบบน สองสามห้านะครับ โอเคนะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับจะออกมาเป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็นหลักสิบสูตรสามตัว ชนกระจายเลยนะครับก็คือเลขสองชนเยอะมาก เลขสองนะครับงวดนี้ นะครับเลขสอง ในหลักสิบ นะครับ นี่ก็เป็นหลักสิบบนสูตรสามตัวนะครับ เดินต่อเนื่องเนาะนะครับเดินต่อเนื่องนะขอให้ยาวไปยาวไปนะครับยาวไปยาวไปเด่นสองรองสามรองห้านะครับสำหรับในหลักสิบนะครับผมเอาเพื่อนๆมาก็บอกว่าเอาหลักร้อยคู่ขี้ให้แน่ว่าสันว่าเอาเดี๋ยวในคลิปต่อไปเขาจังค่อย มาเบิ่งเนาะนะครับหลักร้อยคู่ขี้ นะครับที่เดี๋ยวออกมาเป็นตัวไหนเนาะสำหรับคลิปนี้เอาแค่สำนีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ